มุงเมทัลชีตแผ่นประกบกันไม่สนิทเพราะอะไรไปชมครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คือแผ่นเมทัลชีตครับที่ช่างมีการมุงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงแผ่นประกบครับนี่ครับที่บริเวณปลายนิ้วผมก็จะเป็นแผ่นประกบนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะสนิทครับ อันต่อไปก็ค่อนข้างจะสนิท ส่วน 2 อันนู้นครับ อันนี้กับอันนู้นนะครับ จะเห็นว่าไม่สนิทนะครับ สาเหตุที่มันอ้าเพราะอะไรและเราจะแก้ไขยังไง หรือยังไงกับมันดีสองแผ่นที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นแผ่นที่แผ่นล่างสุดนะครับปัญหาจะเกิดจากแผ่นล่างสุดตอนลำเลียงแผ่นมาทำไมแผ่นถึงเกิดปัญหานะครับ ตอนลำเลียงแผ่นมา ก็คือในขณะที่นะครับแผ่นวางทับซ้อนกันนะครับ แผ่นที่อยู่ข้างล่างจะเกิดการยืดหรือการอ้าครับเพราะถูกแผ่นบนกดครับ พอเมื่อมามุงครับนะครับ ลักษณะแผ่นก็เลยไม่เข้ารูปกับแผ่นอื่นๆนั่นเองครับ และอีกกรณีหนึ่งก็คือในขณะที่ช่างมุงหลังคานะครับ ให้เหยียบท้องลอนครับท้องลอนคือจุดที่น้ำวิ่งนะครับ หลังลอนคือจุดที่ ยึดสกรูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าช่างเหยียบบริเวณท้องลอนนะครับ แผ่นจะมีการกระจายตัวหรือยืดตัวแบบเหมาะสมครับ แต่ถ้าเราเหยียบบนหลังลอนนะ หลังลอนก็คือบริเวณที่ยึดสกรูนะครับ ถ้าเราเหยียบบริเวณหลังลอนนะครับ ตอนที่เราทำการยิงแผ่นครับ แผ่นก็จะมีการยืดตัวออกนะครับทำให้การประกบลงลอนนั้นนะครับ ลงได้ไม่ดีหรือลงแล้วผิดเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าแผ่นเนี่ยประกบลงลอนสมบูรณ์หรือไม่ก็ดูนะครับ อันเนี้ยจะเห็นว่ามันอ้าอยู่ใช่ไหมครับ มันประกบกันไม่สนิท แต่นะครับอย่าไปสนใจไหมครับ ให้มองจากลายลายก็คือนี่ครับลายก็คือแนวขนานนะครับที่วิ่งคู่ขนานไปกับแผ่นอื่นนะครับ ถ้าไม่มีการยักนะครับ ให้เอาลายเป็นหลักครับ เพราะว่าต่อให้มันลงกันไม่สนิทก็จริงครับ แต่ว่า ทุกหลังลอนจะมีความสูงขนาด 1 นิ้วครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะลงสนิทหรือไม่สนิทน้ำจะไม่สามารถลอดได้นั่นเองครับ จึงสรุปได้ว่าการมุงแผ่นหลังคาให้ยึดการอ้างลายเป็นหลักครับ ถ้าเกิดปัญหาแผ่นยืดครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่อ้างลายและเอาลอนให้สนิทอย่างเดียว จะทำให้การมุงแผ่นเกิดปัญหาการเยื้องหรือการยักกันนะครับ ก็จะทำให้นะครับการบิดของแผ่นหลังคาก็จะเพิ่มมากขึ้นในแผ่นต่อๆไปนั่นเองครับ